กศน.อำเภอศรีนคร จัดโครงการสูงวัยใจสมาร์ท การเตรียมความพร้อม การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุที่เหมาะสม ด้านสุขภาพผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ และญาติให้มีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย การเข้าร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายที่เหมาะสม สร้างความมีคุณค่าในตนเอง มีสุขภาพจิตที่ดี พร้อมกับการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับสภาพของผู้สูงอายุในอำเภอศรีนคร โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อป้องกันภาวะซึมเศร้า และส่งเสริมภาวะพฤติกรรมพลังให้แก่ผู้สูงอายุ สอง เพื่อส่งเสริม การสร้างความมีคุณค่าในตนเอง มีสุขภาพจิตที่ดี ตามนโยบายของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่สอง ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ ส่งเสริมการจัดการศึกษาของผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย และตระหนักถึงคุณค่าและสุขภาพของตนเอง
ดิฉันประธานชมรมผู้สูงอายุ ของตำบลคลองมะพลับ อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย กศน.ได้เข้ามาจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุของดิฉัน ที่โรงเรียน ได้มาให้ความสุข ได้ให้ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี และมีกิจกรรม อื่นๆอีกมากมาย ที่กศน.ได้จัด มาให้กับผู้สูงอายุของเรา